สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆดำเนินรายการโดยสมชาย น้อยสาครหากมันเป็นความรู้ อะไรที่เป็นความถูกต้อง มันก็จะตรวจสอบได้ ความรู้ข้อเท็จจริงความจริง ไม่ใช่ความเชื่อ ถ้าความเชื่อนี่บรรลัยเลยนะ แค่เชื่อว่าเชื่อว่าของมึงไม่ใช่เนี่ยกูก็ไม่ต้องดูต่อแล้ว ดังนั้นเนี่ย การเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ มันต้องมีความสง่างามในความรู้นะเราก็ให้ให้ไปดูที่องค์ความรู้สิ ถูกไหม การเป็นครูที่ดีเราก็ต้องไปดูเขามีความสามารถในการสอนเด็กได้ไหม ถูกไหม เขามีวุฒิมีใครรับรองไหมเอาโอเคกรณีนี้ไม่มีไม่มีแล้วเขามีความรู้ความสามารถที่จะ สอนบอกผู้คนอธิบายให้ผู้คนเรียนรู้ข้อเท็จจริงความถูกต้องได้ไหม นี่แหละคือสิ่งสำคัญที่มันจะทำให้พระแท้หรือพระเท็จนะ ดังนั้นเนี่ยให้เราตรวจสอบไปที่องค์ความรู้ที่เขาใช้ในการตัดสินพิจารณาพระองค์ตรงหน้าของเขา ว่ามันแท้ด้วยอะไรทำไมถึงแท้ เนื้อไม่ดีพิมพ์ไม่ใช่ ความเก่าไม่ได้ ไม่ดีครับ ปฏิเสธเราออกมาแล้ว ห้าร้อย สามร้อย เจ็ดร้อยโดน พอเนื้อยังไม่ได้ครับ ยังไม่ใช่ครับ อันนี้คือในส่วนของกรรมการรับตัดสินพระนะ เนื้อไม่ใช่ ไม่ใช่ยังไงครับเฮ้ยคุณต้องไปศึกษามาเยอะๆว่าวงการเขาเรียกยังไง พิมพ์ไม่ใช่ พิมพ์ไม่ใช่ยังไงครับ คุณก็ต้องเรียนรู้ให้มันถูกต้องว่าพิมพ์ทรงมันต้องเป๊ะๆมันจะต้อง อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เขาเล่นยังไงวงการเล่นนิยมคุณก็ต้องไปศึกษาตำรงตำรามาให้ดีนะ จะได้ไม่ผิดพิมพ์แบบนี้ ความเก่าต้องได้ ความเก่าไม่พออย่างเงี้ย ความเก่ายังไม่ได้ยังใหม่อยู่เลย ยังสดสด อะไรวะ เก่าแค่ไหนพออาจารย์ อย่างนี้มันไม่ได้มันดูใหม่คิดเลยโอ้ยคุณถ้าคุณดูความเก่าเป็นนั่นก็เหมือนกับเด็กอะนะผิวมันตึงไอ้เนี่ยมันยังเป็นพระผิวตึงเลยมันจะไปเก่าที่ไหนล่ะถ้าพระเก่านี่นะหนังมันจะเหี่ยวเหี่ยวเหมือนคนชราแยกออกไหมระหว่างเด็กเด็กทารกกับคนชรา ผิวหนังอะเออถ้าแยกไม่ออกอะนั่นแหละก็มันก็ประมาณนั้นแหละ พระพระองค์นี้ยังตึงๆเลยผิวตึง เป็นทารกเลยเพิ่งสร้าง อ้าวว่ากันไปรอยตัดตอกไม่ดีแล้วรอยตัดต่อก็ไม่ใช่ มันตัดยังไงอาจารย์ครับ อ้าวก็นี่ไงมันข้างๆแล้วมันจะมีรอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วนอันเนี้ยดูที่เนี่ยมันเรียบตึงเป๊ะขนาดนี้มันไม่ใช่หรอกนะ แล้วมันใช่เป็นยังไงอ่ะ ก็บอกแล้วไงถ้าสมมติมันมีมวลสารนะอะไรที่มันอยู่ข้างๆมันจะขูดลงไปเป็นหลุมลึกๆไง นั่นแหละเขาเรียกว่ารอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วน มันเกิดทุกองค์ไหมอาจารย์ มันก็ต้องมีอ่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไง มันต้องมีประสบการณ์ด้วยไงเห็นป่ะมันต้องใช้ความรู้นะต้องเคยเห็นพระแท้มามากๆองค์แท้ๆตกลงพระมันจะแท้ยังไงครับอาจารย์ ที่อาจารย์ใช้รับรองตัดสินพระชาวบ้านเขาเนี่ยว่าแท้ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูลายตัดตอก เออ มันไม่มีข้อเท็จจริงเลย องค์ไหนกับองค์ไหนมันจะมีฝาแฝดไหมทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งความเก่าทั้งรอยตัดตอก มันต้องใช้ประสบการณ์ นะ ประสบการณ์มีมาตรฐานนะอาจารย์ประสบการณ์อาจารย์ถูกหรือเปล่าอ้าวไอ้นี่ดูหมิ่นกูอีกแล้วกูขายได้มามึงรู้ว่ากูขายได้มาเท่าไหร่แล้ว มึงดูนี่มึงดูพระกันคอกูนี่เห็นป่ะคนเนี้ย คณะบดีคณะบดีข้าหบดีจองจองอยู่ นะให้ยี่สิบล้านกูยังไม่ปล่อยเลยนะตอนนี้ใบสั่งกูเพียบเลยเนี่ยกูมานั่งรับนะกูก็อยากจะเจอพระแท้เดี๋ยวกูจะได้ช้อนเข้าไปที่ ทำกำไรต่อ มันก็พูดไปนะ แล้วไงอ่ะพระของมึงแท้หรือเปล่านะของกรรมการนะนะแต่กรรมการก็จะบอกว่ายังไงพระมึงไม่แท้หรอกมึงไม่ต้องมาเถียงกูหรอกเพราะอะไร อ่ะเพราะ ถ้าพระแท้นะผมรับเข้าประกวดแล้ว แล้วที่ไม่รับอาจารย์ก็มันไม่แท้ไงทำไมมันไม่แท้ แล้วมันไม่มีอะไรถูกเลยเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อไม่ถูกทั้งนั้นแหละ อะไรวะ ฮะ <laughs> งงงงไหมงง อ่ะแล้วตกลงยังไงอาจารย์ก็บอกแล้วไงถ้าแท้ก็รับผิดรับรับเข้าประกวดแล้ว ตกลงไม่รับเออไม่รับ ถูกต้องไม่รับ แล้วแล้วพระเราแท้ไหม อ่ะแล้วพระเราไม่แท้ไปกี่ที ก็ไม่แท้ไปกี่ทีก็ไม่แท้เสียเงินโดนค่าไอ้ใบประกวดเนี่ยตลอด เพราะอะไรเพราะความรู้มันไม่ใช่ไง คุณจะมาอ้างอะไรว่าสิ่งที่มันทำให้เป็นพระแท้ได้เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อไม่มีความเหมือนกันทุกดอกหรอกนะทุกองค์ไม่มีแบบนั้นนะ ให้ที่ไปดูพระที่เขาตัดสินมาแล้วมาวางคู่กันนะยังไม่เหมือนกันเลยถ้าเราบอกว่าเฮ้ยองค์นี้แหละถูกต้องเนื้อพิมพ์ความเก่าได้ อีกองค์หนึ่งมันปลอมอ่ะ เพราะอะไรมันไม่มีฝาแฝด อย่างน้อยอะความเก่ามันก็ไม่เหมือนกันอย่างน้อยเนื้อมันก็ไม่เหมือนกันอย่างน้อยพิมพ์มันก็ผิดเพี้ยนกัน นอกจากมันเป็นพระโรงงานปั๊มมาติดติดกันเนี่ยโอกาสที่มันเป็นอย่างนั้นได้ เออแล้วไงอ่ะ ถ้าพระแท้ผมรับประกวดแล้วไงตกลงไม่แท้ไม่แท้ยังไง เขาต้องมีมาตรฐานคณะกรรมการเนี่ยเขามีประสบการณ์เขามีคุณวุฒิและวัยวุฒิเรามีคณะการคณะกรรมการรองรับเป็นร้อยๆนะไม่ใช่มีแค่คนสองคนเหมือนชมรมก็ แล้วไงครับอาจารย์ ถ้าผิดถูกยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตรวจสอบได้กรรมการทุกคนก็จะลงมาช่วยตรวจสอบ แล้วใช้อะไรตัดสินนะครับว่ามันแท้หรือไม่แท้จะตรวจสอบยังไงครับเอาก็ดูเอาเนื้อเอาพิมพ์เอาความเก่าเอารอยตัดต่อเอาประสบการณ์ ตัดไงตัดสินไง แล้วยังไงอะครับ คุณก็ต้องเชื่อเชื่อผมเชื่อองค์กรผมเชื่อสมาชิกคณาจารย์อาจารย์ ที่คร่ำหวอดเขาเก่งนะ เขาเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการเรื่องอะไรครับอาจารย์ คาดเดาเหรอเออตลกดี เราเล่นพระมาตรฐานตรงไหนมาตรฐานอาจารย์ แม่งไม่มีเลย เราเล่นเป็นมาตรฐานสากลตรงไหนสากล มาตรฐานคืออะไรอาจารย์มันต้องมีหน่วยวัดค่ามีต้องมี หน่วยวัดค่าวัดค่าได้ดิ วัดค่าความคงที่ได้วัดค่าความเปลี่ยนแปลงได้มีชื่อหน่วยวัดค่ามันชื่ออะไร แยกย่อยเป็นหน่วยหน่วยวัดค่าตัวนั้นน่ะมันวัดด้วยหน่วยอะไรชื่ออะไร มีไหม ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เป็นความเชื่อล้วนๆเลยนะ ทั้งหมดนั่นแหละทั้งหมู่คณะมันก็เชื่อ ดังนั้นเนี่ยอ่ะแล้วตกลงย้อนกลับไปที่เดิม ถ้าพระแท้ผมรับเข้าประกวดแล้ว แท้เพราะอะไร ไม่มีคำตอบเห็นไหม มาตรฐาน หน่วยองค์กรมีมาตรฐานไหนมาตรฐาน ความรู้ของคณาจารย์มีมีมาตรฐาน ดีแล้วมันก็จะพูดกันอยู่อย่างเงี้ย เอาง่ายๆก่อนนะ ความรู้จริงมีหรือเปล่าเออ ถ้ามันไม่มีความรู้จริงไม่มีความจริงเรื่องเดียวเรื่องอื่นไม่ต้องมาพูดเลยจบ จบผมจะใช้ความเชื่อทั้งหมู่คณะก็ได้ไงทิศทางมันก็ไปอย่างนั้น ย้อนกลับไปที่เดิม ถ้าพระแท้ผมรับเข้าประกวดแล้ว ความจริงคืออะไรครับอาจารย์ ความถูกต้องมีไหม เรื่องราวใดๆก็แล้วแต่ ถ้ามันปราศจากข้อเท็จจริง เพราะ ความถูกต้องมันไม่มีหรอกความรู้มันไม่มีไงเพราะความรู้มันเกิดจากความจริง ถ้าความจริงมันไม่มีเรื่องเดียวเรื่องเดียวเรื่องแรกเนี่ยคุณอย่าไปหวังว่ามันจะไปเจอ ความถูกต้องจะไปเจอความรู้จะไปเจอความรู้แล้วใช้ความรู้ได้ถูกต้อง ไม่มีทาง อย่าไปพูดถึงความยุติธรรมนะมันไกลเกินไป อย่าไปพูดถึงว่าเอ้ยพระแท้เพราะเพราะผมมีความรู้ตรงไหนความจริงยังไม่มีความจริงมันทำให้เกิดความรู้ ต้นเรื่องของมันน่ะมันคือความจริง ความจริงคืออะไรของมึงสมชาย แม่พิมพ์แม่พิมพ์มีลักษณะไง อะไรของมึงใครจะไปเกิดทันใครจะไปรู้เอานั่นแหละเสร็จแล้วนั่นแหละเสร็จ บรรลัยเลยนะแล้วจะรู้ได้ไงมันตัดต่อต้องมีรอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วน มีไหมความจริง แล้วมันมาจากไหนอ่ะก็ไม่รู้จักแม่พิมพ์ไม่รู้ได้ไงมันไปตัดตอกแบบแมวข่วนอะไรอย่างนั้นนะ ใช้ตอกตัดใช้มีดตัดใช้สารพัดจะตัดของมีคมมีคมรู้ได้ไงไอ้ส่วนเนี้ยมันเป็นการส่วนอธิบายที่ต่อเนื่องจากแม่พิมพ์ มันอยู่หลังขบวนการพิมพ์แล้ว มันอยู่ตรงช่วงแม่พิมพ์ต้องเห็นก่อน ใช่ไหม แม่พิมพ์แม่พิมพ์แม่พิมพ์ ไม่รู้จัก อ่ะแล้วรู้ได้ไงมันตัดต่อ มันตัดด้วยของมีคม แล้วรู้ได้ไงมันตัดด้วยนู่นตัดด้วยนี่ตัดตัดด้วยนั่น แม่พิมพ์ความจริงเรื่องแม่พิมพ์ยังไม่รู้จักเลย เออแล้วไงอธิบายส่งเดช นะ พิมพ์ทรงต้องเป๊ะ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  แม่พิมพ์เป็นยังไง เราควบคุมแม่พิมพ์ได้ไหม เราควบคุมให้มันเป๊ะๆแบบเหรียญบาทได้ไหม ไม่ได้ หรือว่าได้แม่พิมพ์เป็นยังไง เคยเห็นแม่พิมพ์ไหม นี่การเอาเนื้อออกมาตัดเนื้อตัดได้มันอ่อนยวบอ่อนย่นอ่อนย่นได้ใช่ไหมยับย่นได้อะไรได้มันผิดพิมพ์มันเพี้ยนพิมพ์ได้ เราต้องยึดพิมพ์เป็นหลักก่อนมันจะไปยึดพิมพ์ได้ไง เวลาเราตัดอะไรไปมันก็ต้องเกิดการไอ้นี่อยู่แล้วผิดพลาด บิดเบี้ยวมั่งเอียงมั่งฉลับบ้างอะไรมั่ง พิมพ์ทรงข้างในมันก็มีผิดผิดแบบของมันแล้ว นะมันก็เกิดสอบล่างบานบนอะไรพวกนี้ มันเพี้ยนได้แล้วพิมพ์ทรงเพี้ยนอ่ะแล้วแล้วมันมันมันถูกพิมพ์ไหม เออ ต่อนี่นี่เราพูดถึงในกรณีของพระแท้และไอ้คนที่มันตัดสินมันไม่เห็นแม่พิมพ์ และเราก็ไปฟังมันโอ้ยพิมพ์ทรงต้องถูกต้องมาก่อนยังไงมันเกิดจากแม่พิมพ์นั้นน่ะมันต้องถูกต้องมันต้องออกมาจากแม่พิมพ์อะไรเราก็ต้องมันก็ต้องเป็นรูปนั้น อืมมันไม่เสมอไปนะ ถูกป่ะล่ะ เออ การที่เราไม่รู้ความจริงอยู่แค่เรื่องเดียวคุณคุณสมบัติการเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการมันไม่มีแล้วพอมันไม่รู้เนื้อก่อนพิมพ์เป็นยังไง มันไม่รู้ว่าจะเอาพระออกมาจากแม่พิมพ์ที่มันก็ไม่รู้ว่ามีลักษณะยังไงนะ เหมือนที่เฮียกุ้ยข้างถนนเขาเอามาให้ดูไอ้แม่พิมพ์หลุม โลงศพแบบนั้นนะงัดกันทั้งวันนะแห้งแล้วก็เอามาตัดไม่ได้แข็ง ลำบากลำบนนะ หรือว่าอย่างวันนี้มีมีมีผู้หนึ่งถามผมมาว่าอาจารย์ครับแม่พิมพ์ การพิมพ์พระออกมาจาก จากแม่พิมพ์เนี่ยของวัดเกศชโยเนี่ย อาจารย์ มีเซียนเขาบอกว่าเราต้องมาฝนกระดาษทรายสมัยก่อนมันมีกระดาษทรายเหรอครับ สมัยนั้นมันมันมีกระดาษทรายแล้วเหรอครับ <laughs> ขำ อย่าไปเชื่อมันมากผมอย่าไปเชื่อมันมากไอ้พวกนี้ ทำอะไร ทำแล้วมันมาทำซ้ำซ้อนงานซ้ำซาก นะ มันมีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไม่พยายามคิดอะไรให้มันฉลาด หมายถึงว่าไอ้คนทำพระนะ ผมไม่ได้ว่าท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตนะในเมื่อเขายังไม่ได้สรุปเลยใครเป็นคนทำพระ ต้องมาทำนู่นแล้วก็ต้องมาทำนี่แล้วก็ต้องมาทำนั่นแล้วก็ต้องมาทำนี่ ปวดหัวนะเสียเวลานะ เอาปัญญาคิดดิ ผมไม่รู้ไอ้คนพวกนั้นมันใช้อะไรคิด นะ ถ้าอย่างที่ท่านท้วงถามมาเนี่ยอาจารย์ครับมีกระดาษทรายแล้วนะครับสมัยนั้น มันคงมีแล้วมั้ง นะ ตะไบมันยังตะไบมันยังเพิ่งเกิดมาตอนนั้นเลย มันพัฒนาทำกระดาษทรายแล้วล่ะนะ นะอย่างแม่พิมพ์อะแม่พิมพ์ที่อยู่ไอ้ทางใต้เยอะแยะเป็นหมื่นๆเขาอ้างว่าทำจากหินลับมิโกนหินแม่นงแม่น้ำอะไรไปดู เป็นหมื่นๆสมัยนั้นมันมีหินเจียมันมีเครื่องเจียไหมหินแม่งแข็งก็ตายห่า ถูกไหมเออ คนเราถ้ามีปัญญาคิดนะเออถ้าเรามีปัญญาคิดเราเรียนรู้โดยใช้สติปัญญา เราก็จะได้ข้อเท็จจริงคำตอบอะไรตั้งเยอะแยะนะ ดังนั้นเนี่ยไอ้คนพวกนี้เดี๋ยวมันก็กลืนน้ำลายมันหมด มันเพราะมันไม่รู้มันนึกอยากจะพูดอะไรก็อยากอยากจะพูดอะไรมันก็พูดอยากจะเล่าอะไรมันก็เล่าดังนั้นเนี่ยเวลามันจะตัดสินพระให้ใครนะในเมื่อถ้าสมมติว่า เหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีสมัยนั้น ตอกมันตัดไม่เข้า มันก็ตัดด้วยของมีคมไปตัดด้วยของด้วยมีโกนไป ทำเป็นด้ามไปดามทำเป็นด้ามก็เป็นมีดมีดแล้วไม่เรียกตอกมันก็เปลี่ยนเป็นมีดไปมันก็เปลี่ยนเป็นของมีคมไป มันก็ปรับเปลี่ยนของมันไปเรื่อยๆแล้วตกลงมันนิ่งไหมมันไม่นิ่งความเชื่อมันไม่นิ่งเพราะอะไรมันไม่รู้ มันไม่รู้จักแม่พิมพ์ไงมันก็เลยหาข้อสรุปหาข้อเท็จจริงไม่ได้ จะตัดด้วยอะไรอ่ะเออบางคนนะมันก็ต้องว่าตัดตรงนู้นตรงนี้ ยังหาข้อสรุปไม่ได้ผมเล่นพระมาสี่ห้าสิบปีหาข้อสรุปกันไม่ได้ แล้วที่ผ่านมาเออ สมชายไม่ทวงถามไม่ไม่เคยคิดกันเลยมันก็จ้องนอน บนบัลลังก์เมฆกัน แล้วก็เที่ยวไปตัดสินพระชาวบ้านก็ปลอมตัดต่อก็ไม่ดีแล้วตัดต่อก็ไม่ดีแล้วดูรอยตัดก็ไม่ดีแล้วคุณไปอ่านหนังสือเก่าๆคุณจะเจอแค่ดูรอยตัดต่อเราก็ตอบได้ ตอนนี้เจอดูขอบก็ตอบได้นะสมชายมาแล้ว สอนวิธีดูขอบก็ตอบได้ขอบคมแบบนั้นนะ พระโรงงานนะ มึงก็มาตัดสินเป็นพระแท้พอถามเรื่องแม่พิมพ์ไม่รู้เรื่อง ตัดของมีคมมันทำให้กรอบคมได้เส้นตรงได้ แต่ลองย้อนกลับไปดูพระเก่าพระโบราณมันไม่คม มันจะโยมันมันจะ มีลักษณะเป็นลอนของมัน ไอ้ที่รอยปูที่เขาบอกว่ารอยปูไตอะไรนั่นน่ะนั่นแหละปีแยกแตกย่นนั่นน่ะ มันต้องมีไอ้พระปลอมมันตึงเป๊กออกมาเลย ก็ผิดแล้วนะลองหัดดูพระโบราณกับพระเก่ากับพระใหม่ โรงงานแล้วท่านจะเข้าใจเลยว่าเอ้ยผมพูดอะไรนะ เราแยกแค่พระโรงงานกับพระ ทำมือได้ก็เก่งแล้วเขายังแยกไม่ได้เลยนะ เอาไปตั้งเป็นองค์ครูองค์ดาราองค์จุกกูจุกกูอยากรู้ไปเรียนด้วยกัน พระแท้ต้องมีแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ให้ให้เราไปดูให้เราไปจมปักดักดานอยู่กับเขาว่าอ่ะนี่ดูดูพระแท้มันแท้ยังไงพระยังไง ไม่เหมือนพระโรงงานเขาติดหัวเรือแจวกันทั้งนั้น ใช่ไหมเออ ก็นี่ไงถ้าพระแท้เนี่ยผมซื้อเราเอาพระเหมือนมันไปมันก็ไม่ซื้อมันต้องติไม่เนื้อไม่พิมพ์ไม่ความเก่าไม่รอยตัดต่อ นะถ้าพระแท้ผมซื้อมันมีคำว่าแท้อีกแล้ว ถ้าพระแท้ผมซื้อถ้าพระแท้ผมรับประกวด ใครรับประกวด ไอ้คนขายมันเข้าไปรับประกวดรับรับดูพระรับประกวดใครรับซื้อก็ไอ้คนขายมันก็ไปรับซื้อ ใช่ไหมไปดูมันจะรับซื้อหรือไม่รับซื้อ ผลสุดท้ายเนี่ย พระแท้ยังไง เราก็ไม่รู้ แล้วเราก็คิดว่ามันรู้ อ่ะก็เขารู้ไงสมชายเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อ <laughs> มันใช่ที่ไหนล่ะนะ เขาเล่นกันแบบมีมาตรฐานไหนมาตรฐานมันวัดค่ากันยังไงหน่วยไหนอ่ะ เขาเล่นกันเป็นสากลสากลไหนกูก็เห็นแม่งแค่กลุ่มเดียวก้อนเดียว สากงสาเกสากลุ่มสาก้อนกันอยู่อย่างเงี้ย คนอื่นก็ไม่รู้เรื่องด้วยเลยนะ สากลของเขาอะก็คือคนอื่นไม่รู้เรื่องเลยว่าพระอันนั้นมันแท้แท้ยังไงทำไมถึงมันแท้ คำอธิบายอันนั้นน่ะมันไม่ได้ไปสนับสนุนให้พระมันแท้ได้เลย พระปลอมมันก็อธิบายแบบนั้นพระแท้มันก็อธิบายแบบนั้นได้แยกแยะไม่ได้หรอกว่ามันแท้เพราะเหตุนั้น นะ อ่ะก็เป็นพระแท้ไง เขาตัดสินมาแล้วว่าแท้ใครตัดสินพวกมันกันเองกันทั้งนั้น เออ ให้คน ให้คนกำหนดมาตรฐานกูจะกำหนดยังไงก็ได้ ตัดสินในมาตรฐานที่เขากำหนดกูก็จะกำหนดยังไงก็ได้ตัดสินยังไงก็ได้ให้แท้เท็จก็ได้ อย่างที่ผมบอกตอนแรกตัดต่อ อีกคนนึงบอกตัดด้วยมีดโกนอีกคนนึงมาบอกว่าตัดด้วยของมีคมแค่นี้ก็ทะเลาะกันตายห่าแล้วนะ ความไม่เหมือนกันความรู้ที่ไม่เหมือนกันความไม่รู้เหมือนกัน มันจะไปตัดสินให้มันเหมือนกันได้ไงตัดต่อมันก็ออกไปลักษณะอย่างหนึ่งที่มันมีรอยครูดรอยอะไรพอตอกไม่มีคมก็ถูกแล้ว ตอนหลังไม่เอาแล้วเว้ยเอามีดโกนละตายแล้วเปลี่ยนเป็นมีดโกน เปลี่ยนเป็นของมีคม แล้วมันจะใช้ความรู้ที่ถูกต้องได้ไง จะไปตัดสินพระชาวบ้านแล้วองค์ละสิบล้านยี่สิบล้านให้ถูกต้องแค่รอยตัดตอกเรื่องเดียวตัดข้างด้านเดียวเรื่องเดียวมันก็ทะเลาะกันตายห่า แล้วไงอ่ะ มันก็ต้องมีคนไม่เห็นด้วย เพราะสมัยเก่าโบราณเขาบอกว่าตัดด้วยตอกมันมีรอยครูดแผ่วเบาอย่างแมวข่วน มีคำอธิบายด้านข้าง นะเราจะเห็นรอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วน และปัจจุบันน่ะ ตัดด้วยของมีคม แล้วไงอ่ะ ผิดกันแล้ว ตัดด้วยมีดโกนผิดกันแล้ว แล้วแล้วจะไปตกลงกันยังไงกรรมการทั้งหมด เออ ไม่รู้ แล้วต่างคนต่างก็มานั่งรับพระกัน ต่างคนก็ต่างกำหนดกันขึ้นมาเองไงเฮ้ยกูอยากจะให้มันตัดด้วยมีด ความจริงมันตัดด้วยมีดไหม ไม่รู้เขาก็บอกแล้วยังตกลงกันไม่ได้ อีกคนหนึ่งตัดด้วยตอกความจริงมันตัดด้วยตอกไหม ก็ไม่รู้มันมันยังหาข้อสรุปไม่ได้แล้วทำไมไม่หาข้อสรุปให้มันได้ก่อน <laughs> ขำอ่ะ ถูกไหม เฮ้ยการเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการเขาเรียกว่าอยู่ในดงเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ในก้อนเดียวกันยังตกลงกันไม่ได้เลยไอ้เรื่องที่อะไรที่มันมีปัญหา แล้วจะไปบอกว่าตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการได้ยังไงถูกต้องมันก็ต้องคือถูกต้องเหมือนกันหมด ไม่ใช่ไอ้นู่นมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นอย่างนั้นไอ้นั่นมามีเนื้อนี่ไอ้นี่มามีเนื้อนั่น มันก็บรรลัยนะดูพระองค์เดียวกันดูไม่เหมือนกันแค่ดูรอยตัดตอก ตัดด้วยมีดมันก็ไม่เหมือนกับรอยตัดด้วยตอกถูกไหม รอยตัดข้างอ่ะ ตัดด้วยของมีคมคมยังไงอะไรที่มันคม โหมันกว้างนะ แม่งกว้างเป็นทะเลเลย ตกลงเกิดไม่ทัน ตกลงมันตัดจริงหรือเปล่าข้าง เออ เดี๋ยวแม่งเกิดทฤษฎี ข้างมันไม่ได้ตัดซวยอีก นะเออมันมันมีทางเลือกอื่นคือถ้าเราเราเขาเขาไปกำหนดแบบนั้นไง เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นดิ นะ เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นว่าเฮ้ย มันถ้ามันไม่ตัด เออ ใช่ไหม ไม่ใช่มาโอ๊ยคว่ำหน้าหงายหน้าตัดแม่งรู้ดี นะอวดรู้โอ้ไปขยายความมันนี่เอาออกจากพิมพ์มาแล้วมันต้องคว่ำหน้าตัดงั้น อุ้ยเก่งอาจารย์เก่งสุดยอด คว่ำหน้าไปหน้ามันก็เละดิอาจารย์หน้าก็แบนเนี่ย จะไปแบนได้ไงมันแข็งหมาดๆดีแล้วเอาแรงกดจากข้างหลังมันกดเข้าไปไงที่อาจารย์บอกคว่ำหน้าตัด เอาออกจากพิมพ์ คิดเป็นป่ะนี่ ผมหมายถึงไอ้พวกที่กำหนดแบบนี้มึงพูดอะไรมึงอยากจะพูดอะไรมึงไม่อยากจะพูดจะตัดสินพระใครแท้ก็ตัดสินไปจะกำหนดมาตรฐานวันนี้เอายังไงก็โอเคพรุ่งนี้จะเปลี่ยนยังไงกูก็เปลี่ยน ตกลงเฮ้ยความจริงคืออะไร ความจริงที่ใช้ให้คนอื่นที่ตัดสินพระแท้มันคืออะไร เขามีมาตรฐานก็เอามาตรฐานออกมาสิ ถูกว่าสอนคนอื่นเขาให้เข้าใจเขาจะได้รู้ว่าอ๋อพระอย่างที่เราเข้าถือครองอยู่เนี่ยเฮ้ยมันไม่มีมาตรฐานว่ะโอกาสที่มันเป็นพระแท้เนี่ยไม่มีหรอกครับ ไม่ไม่ไม่ส่งประกวดดีกว่าเดี๋ยวเปลืองตังค์ เฮ้ยแต่พระอย่างนี้เนี่ยแท้มีลักษณะแท้เลยเขาเคยสอนเคยบอกไว้พระอย่างนี้แท้ส่งเข้าไปเลย โอกาสแท้นี่เยอะเลยองค์เนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะถึงกูไม่ไม่รู้นะว่าเขานั่นยังไงแต่ว่าความรู้มันน่าจะเป็นพระแท้อยู่แล้วลองเลยวัดเลย นี่ไม่ใช่อะไรมึงรู้หรือไม่รู้มาหากูนี่ ถ้าพระแท้กูซื้อพระแท้กูส่งกูรับเข้าประกวด เฮ้ยมึงผูกขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกันเลยหมดเลย ทั้งความรู้ทั้งอธิบายทั้งขายพระทั้งตัดสินทั้งรับรองทั้ง โอ้โห คนอื่นนะเฮ้ยพระคนอื่นปลอมหมด เฮ้ยแล้วพระมึงแท้ปะล่ะ แท้ที่พระกูแท้แท้ไงอธิบาย นี่ไง โอ้โหกรอบกระจกก็เยอะ องค์ดารานี่ไงเนี่ยองค์เนี้ยองค์ตัวตัวนี้ ตายห่าแล้วนะ คือเราให้คนกำหนดมาตรฐาน ซึ่งเราก็ไม่รู้คืออะไร เนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อ มันวัดค่าตรงไหน เราให้คนที่กำหนดมาตรฐาน อะไรก็ได้ กูจะกำหนดอะไรมาให้แท้ให้เท็จ ก็เดี๋ยวกูก็กำหนดกันเองอ่ะอยากเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวกูก็เปลี่ยน จะตัดตอกจะตัดด้วยมีดจะตัดด้วยของมีคมจะตัดด้วยมีดพกจะตัดด้วย เดี๋ยวกูเปลี่ยนกันเองผู้ใหญ่เขาคุยกันผู้ใหญ่มันไม่เกี่ยวมันเกี่ยวความรู้ดิมันไม่ได้เกี่ยวกับใหญ่หรือไม่ใหญ่จะขายของยาวหรือไม่ยาว เกี่ยวกับความจริงข้อที่จริงมันคืออะไรมันตัดหรือไม่ตัดมันตัดได้ยังไงอะไรตัด ไม่รู้ ยังตกลงกันไม่ได้โอ้สี่สิบห้าสิบปี ตกลงกันไม่ได้ ยังไม่ได้ข้อสรุป อ่ะแล้วไปตัดสินพระชาวบ้านเขาได้ไงเมื่อไม่มีความ ไม่มีความรู้ไม่มีข้อสรุป แล้วเดี๋ยววันหน้าวันหน้าสมมติเราซื้อไป เราเราเช่าพระองค์นี้ไปวันหน้าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวเงิน ให้ไอ้คนที่ คนสมมติคนที่ขายขายด้วยการตัดตอกมันมีรอยแผ่วเบาอย่างแมวข่วน เกิดเสียชีวิตไปมีบัตรรับรอง อ่ะเราใช้ไม่ได้แล้วหมดแล้ว จบแล้วแม่ เราพบปัญหา มันหยุดการถ่ายทอด
กดติดตามและกดกระดิ่ง